ทำดีมันก็ดันไปทางดีทำชั่วมันก็ดันไปทางชั่ว กฎเกณฑ์วิธีการคนแล้วต้องมีกฎเกณฑ์ มนุษย์จะต้องมีกฎเกณฑ์ของมนุษย์อยู่ด้วยการมนุษย์เดี๋ยวนี้มนุษย์ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีสมบัติมนุษย์เลย นะแล้วจะรู้ได้ยังไง อาตมาก็ขอฝากไว้ด้วยว่าพี่น้องชาวไทย ทั่วๆไปเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจกฎมาแล้วว่าดัน คล้ายๆว่าคนจะสูงขึ้นมาเนี่ยมันค่อยกดลง กดลงแต่ทำดีมันก็ดัน ไปทางดีทำชั่วกดลงไปเลยกดลงไปชั่วเลยนะเอาดีไม่ได้เลยจึงเรียกว่ากฎแห่งกรรมฉะนั้นขอเจริญพรสั้นๆ
ค่ะหลวงพ่อขาจะมีนักวิชาการเขาว่าหลวงพ่อไหมคะว่าหลวงพ่ออธิบายไม่ตรงกับที่คนอื่นเขาอธิบายนะคะ
เขาก็มีพูดเหมือนกันแต่อาตมาพูดกฎแห่งกรรมตามเป็นจริง ไม่ได้เอาหลักใครพุทธเจ้าสอนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมเอาหลักนี้มาพูด ทำดีให้มันได้ชั่วไปสิทำชั่วได้ดีอย่างไร เนี่ยเอาหลักนี้มาพูด ไม่มีใครเถียงฝรั่งก็เถียงไม่ขึ้นแต่นักวิชาการจะเถียงไงก็เถียงไปเพราะวิชาการเนี่ยมันมีแต่ความรู้มันไม่มีความคิด มันไม่มีสติปัญญา แต่คนที่มีปัญญาจะคิดให้ชะลอบลงไป คิดให้สั้น และให้ได้ใจความนะไม่อย่าคิดยาวจนน้ำท่วมพุงบุ้งหลงเหลงใช้ไม่ได้แต่อาตมา ได้ของจริงเนี่ยกฎแห่งกรรมตามเป็นจริงไม่ผิดเลยเนี่ยขอเจริญพร
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานสี่ค่ะหลวงพ่อว่าเกี่ยวข้องกันยังไงกับการแก้กรรม
อ๋อสติปัฏฐานสี่เนี่ยการแก้กรรมเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ สติปัฏฐานสี่ต้องอธิบายก่อนหนึ่ง กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สองเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานสามจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานจะอธิบายสั้น
ๆค่ะ
การ ภาวนา สติปัฏฐานสี่ข้อหนึ่งกายานุปัสสนาไม่ใช่หมายสูง กายยืนกายเดินกายนั่งกายนอน กายเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่เหยียดเหยียดขาเอาสติยัดเข้าไปเท่านั้นเอง มีสติในการเดินควบคุมจิตนี่คือศีล นี่คือศีล ได้ความแล้วเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาแปลว่าอะไรแปลว่าบังคับไม่ได้ บัญชาไม่ได้ มันเกิดขึ้นเอง เวทนามีสามอย่างหนึ่งสุขก็เวทนา ทุกข์ก็เวทนาอุเบกขาเวทนามีสามเวทนาแต่สุขแปลว่าอะไรดีใจ ดีใจมาก ต้องตั้งสติไว้ สองเสียใจมากก็ต้องสติไว้ สามอุเบกขาเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์ในเมื่อไม่สุขไม่ทุกข์แล้วจิตไม่มีที่เกาะ ไม่สุขไม่ทุกข์จิตมันก็ลอยออกไป เป็นมนุษย์บุรุษโคมลอยต้องมีสติเช่นคุณโยมเสียใจดีใจ ดีใจยกตัวอย่างให้เห็นวันนี้เขาจะเงินมาให้10 ล้านเย็นวันนี้ ดีใจเรื่อยไม่จะตั้งสติไว้ แล้วเงินนั้นพลาดไปไม่ได้มาตามแม้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่แน่นอนแล้วโยมจะเสียใจแก้ไม่ได้ ต้องเตรียมตัวนะก็ต้องบอกว่ากำหนดดีใจหนอที่ลิ้นปี่เนี่ย หายใจยาวๆไว้ พอตั้งสติได้ไอ้สติมันจะบอกเย็นนี้ไม่ได้เงิน มันจะบอกเองนะ มาบอกว่าเย็นนี้ไม่ได้เงินเขาไม่ได้มาให้ เราจะได้เตรียมตัวไปหาที่อื่นแทนจะได้ไม่เสียใจนี่ เรียกว่าสุขเวทนา ดีใจต้องเตรียมตัวเสียใจเสียใจทำไง เสียใจอย่าไปปล่อยความเสียใจค้างไว้นี่เวทนา อย่าความฟังโกรธค้างคืนไว้จะมีอารมณ์ค้างตอนเช้าจะทำงานไม่สำเร็จนี่ปัญหาแก้ไขปัญหา เราก็กำหนดโกรธ ตั้งสติหายใจยาวๆเอาสติไว้ที่ลิ้นปี เอาเชือกวัดตั้งจมูกถึงสะดือแล้วก็วัดปึ่งกลางนี่เจตสิก คือลิ้นปีหายใจยาวๆความโกรธจะหายไปคนโกรธนี่หายใจสั้นนะ แล้วเราก็แก้ไขปัญหาด้วยการหายใจยาวๆซะมันจะหายโกรธ
หายใจแรง
หายใจยาวๆแผ่วๆเบาๆสบายๆเหมือนเครื่องลงสี ชังๆแผ่ไอน้ำมันสีข้าวมีพลังสูงแต่ไอ้เครื่องไซเคิลไวๆเนี่ยเครื่องไม่มีพลังนะหายใจเร็วๆเนี่ยคือโมโหง่ายขาดสติ ขาดสติมากนี่คือเวทนา เราต้องกำหนดทั้งดีใจเสียใจจะได้ไม่ต้อง ปลงให้มันตก แล้วอุเบกขาเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์เราต้องกำหนดรู้ตัว รู้ตัวเขาไว้อย่าเสียท่าจิตมันจะลอยออกไปหาที่เกาะเกี่ยวไม่ได้ก้าวไม่มีที่เกาะเกาะไม่มีที่เก็บคนไม่มีกฎเกณฑ์วิธีการ ไอ้กฎแห่งกรรมอย่างหนึ่งกฎหมายอย่างหนึ่งกฎหมายนี่เขาแก้คนดื้อ ต้องมีกฎเกณฑ์วิธีการคนฝ่าฝืนกันมากมายเพราะคนขาดธรรมะไร้คุณธรรมนั่นเอง ขอเจริญพรอย่างนั้น
การ ทำกรรมฐานนะคะกับการทำทานเนี่ยค่ะอย่างไหนจะได้บุญมากกว่ากันคะ
อ๋อการทำกรรมฐานกับการทำบุญ ให้ทานต่างกันลิบเลย
ค่ะ
ให้ทานนี่ไม่ต้องไม่พูดแต่หลักวิชาเขาบอกว่าทานศีลภาวนาใช่ไหม
ค่ะ
ทานศีลภาวนา จะยกตัวอย่างให้เห็นเลย
ค่ะ
ทาน ทำทานได้ไอ้ขโมยก็ทำทานได้มันให้ทานได้แต่มันไม่มีศีลนะ
ค่ะ
ไม่มีศีลนะใครก็ทำทานได้แต่มันมีปัญหาอยู่อัน ทานศีลและภาวนา ก่อนที่จะไปทำทานก็ต้องรับศีล
ค่ะ
ต้องมีศีลก่อนยกตัวอย่างให้คุณโยมเห็นทาน ไม่มีศีลเหมือนทานโยมไปเรือพาย
ค่ะ
สินค้า ไปเรือพายแล้ว ถ้าโยมมีศีล ขึ้นมาอีกตั้งสติไว้การทำทานโยมจะได้บุญเหมือนทานของสินค้าโยมไปรถยนต์ขึ้น นี่
ทานนั้นสูงขึ้นถ้าหากว่าเรามี
สูงขึ้นไปเร็วขึ้น ถ้าโยมมีภาวนาด้วยทานของโยมคือสินค้าจะไปเครื่องบิน นี่ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทาน กับศีลและภาวนา มันยิ่งต่างกันลิบเลยคนเราไปให้ทานก่อนพระเจ้าสอนว่าทานการให้ แต่ให้กันเนี่ยแล้วก็ช่วยกันเนี่ยแต่ไม่มีศีลเลย ให้ไปช่วยไปอาจไปติดคุกก็ได้ขาดสติขาดศีลสามารถไปทำความชั่วได้ ต้องมีสติ ต้องมีศีลมีธรรม แล้วก็มีความดีคือภาวนา เนี่ยเพราะฉะนั้นการเจริญกรรมฐานกับการให้ทานมันจึงต่างกันเหมือนกันไม่ได้ แต่การจำกรรมฐานเนี่ยเป็นจุดหมายของคน ถ้าคนเรามีเจริญกรรมฐานปั๊บทานมันจะมาเอง ทานบริสุทธิ์ ทานที่เราให้กันเนี่ยส่วนมากไม่มีศีลไม่มีภาวนามันก็เป็นการทานแลกเปลี่ยน ทานไม่จริง ถ้าคุณโยมมีภาวนานั่งกรรมฐานพับจะเกิดเมตตาก่อน ได้อานิสงส์เมตตาก่อนเลยใช่ไหม แล้วก็จะอยากจะช่วยเหลือคนโน้นอยากจะให้คนนี้และไม่หวังผลตอบแทนด้วย นี่เรียกว่าภาวนาสูงสุดเนี่ยแต่เพราะนั้นการบุญให้ทำบุญสุนทาน มันยิ่งต่างกันกับไอ้ภาวนาต่างกันตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเรานั่งภาวนาใช่แล้ว ทาน มีสองประเภท ทานที่ให้แลกเปลี่ยนแต่ทานชั้นสูงจากนั่งกรรมฐานเนี่ยทานอะไรรู้ไหมไม่ต้องเสียเงิน เสียสละความชั่วจากตัวได้นี่คือทานเสียสละ คนที่ทำทานเนี่ยมันเสียสละความชั่วได้ไหม ไม่ได้นี่ต้องตีความให้เด็กเข้าใจ ทานที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาไม่ต้องใช้สตางค์ ไม่ต้องใช้เงินนะ แล้วทางนั่งกรรมฐานนะเข้าก็จะได้รู้ตัวว่าสามารถจะกำจัดความชั่ว ออกจากตัวได้นี่พูดอย่างต่ำๆไม่ต้องเอากิเลสหมดแล้ว เอาแค่ความชั่วในตัวเองออกไปได้ไหม ถ้าออกไปได้เป็นทานชั้นสูงเช่นยกตัวอย่างให้เห็นงานศพพ่องานศพแม่เนี่ยเอาเหล้าไปกินกันที่งานศพแล้วมาเป็นอะไรอ่ะนะแล้วเล่นการพนันหน้าศพแม่เลยได้เหรอแล้วก็พระกำลังสวดเนี่ยแล้วก็ไปเล่นหน้าศพแล้วไปทำทานอย่างนี้ได้บุญไหม ไปทำบุญ ต้องละบาป ไปสร้างความดีต้องละความชั่วจึงภาวนาสูงสุดแล้ว ไม่ต้องใช้สตางค์เลยมันก็เกิดเมตตาเกิดช่วยเหลือกันไม่หวังผลตอบแทนแต่ประการใดตรงนี้เป็นจุดหมายสำคัญเพราะนั้นสรุปว่า ทานเฉยๆ กับภาวนาภาวนาสูงกว่าโดยไม่ต้องใช้สตางค์เลยนี่ขอเจริญพรอย่างนั้น
ค่ะ หลวงพ่อคะอีกคำถามหนึ่งค่ะคนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานเลยจำเป็นไหมว่าเขาจะต้องเริ่มการทำกรรมฐานครั้งแรกกับพระหรือว่าสามารถจะนั่งทำได้ที่บ้านคะ
อ๋อขอเจริญพรดีมากจะนั่งทำกรรมฐานที่บ้านไม่ได้หรอก ต้องมาฝึกก่อนให้รู้แนว ว่าทำอย่างไรบางคนเนี่ยไปทำกรรมฐานที่บ้าน แล้วก็อ่านหนังสือแล้วทำเองไม่ได้ผลเลยไม่มีครู เหมือนอย่างยกตัวอย่างให้เห็นว่าเราเรียนม.1 ถึงม.6 อ่ะไม่มีครูได้ไหม ต้องมีครูแต่ก็มาฝึกรู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็ทำที่บ้านได้ ไม่ขัดข้องเลย ตอนนี้ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยบางคนก็อ่านหนังสือไม่ออกเลยนะไม่รู้อะไรเลยทำกรรมฐานดีกว่าคนที่อ่านหนังสือออกนะ ไม่รู้อะไรเลยดีมากถ้ารู้โน่นรู้นี่มันรู้มากเกินไปมันไม่รู้จริง มันรู้มากเดี๋ยวนี้คนรู้มาก รู้จริงหายากรู้มากหาง่าย รู้จริงต้องทำได้ รู้จำต้องท่องได้รู้แจ้งต้องคิดก่อนนี่คือกรรมฐานไม่จำเป็นเลย คนอ่านถือไม่ออกก็ดีนักละ คือไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันผุดขึ้นมาเองเลยกระจ่างชัดขึ้นมาเลย มันมีประโยชน์เหมือนกันแต่การทำที่บ้านกับทำที่วัดมันต่างกัน เรายังไม่เคยฝึกเลยอ่ะยังไม่มีฐานเลยนะต้องมาวัดก่อน มาฝึกให้พระท่านสอน วัดไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องวัดอัมพวันหรอกวัดไหนที่เขาสอนก็ไปพอแนะแนวเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำที่บ้านถ้าสงสัยก็ต้องไปถามพระเพราะว่าเรียนหนังสือกับไอ้พวกพัฒนาจิตมันต่างกัน ต้องถาม เพราะเป็นการสอบอารมณ์ด้วยว่าอารมณ์ไปแค่ไหนแล้วเดี๋ยวจะผิดทางเขาจะเรียนพรอย่างนั้น
ค่ะคนที่ทำกรรมฐานนะคะจะแนะนำว่าอายุช่วงไหนไหมคะ หรือว่าทำได้ตลอดเวลา
อ๋อกรรมฐานนี่ไม่จำเป็น
ค่ะ
เมื่อสมัยพุทธกาลนะ7 ขวบสำเร็จเป็นพระอรหันต์
ค่ะ
แต่มาในสมัยนี้จะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะถ้าเขามีศรัทธา และเขารู้เรื่องกรรมฐานเขามาด้วยศรัทธานะได้ผลนะไม่จำเป็นต้องอายุเท่าไหร่ ถ้าเขารู้เรื่องดีเขามาเนี่ยมาด้วยศรัทธา แล้วก็จะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ได้9 ขวบ10 ขวบก็ทำได้ดีผลผมไปแต่คนแก่ ขนาดแก่แล้วไม่เอาไหนก็มีแก่อะไรแก่ไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วไม่เอาไหนเลยแล้วมาทำกรรมฐานจนแก่อินทรีย์มันก็หย่อนยานแล้วไม่ได้ผล เด็กสู้เด็กไม่ได้เด็กกำลังดีกำลังอินทรีย์แก่กล้าถ้าเขาเกิดมีศรัทธาเขาเข้าใจเรื่องนี้เขาทำได้ผลไม่จำเป็นต้องอายุเท่าไหร่
เรียนถามว่าสมัยนี้เนี่ยมีคนนิยมที่จะไปทัวร์นะคะไปทัวร์3 วัด9 วัดนะคะนิยมกันมากเลยหลวงพ่อคิดเห็นยังไงคะ
อาตมาว่าดีเหมือนกันดีสำหรับผู้ที่ไปเที่ยว
ค่ะ
ทัวร์บุญ
ค่ะ
บุญวัดโน้นบ้างบุญวัดนี้บ้าง
ค่ะ
แล้วกลับไปนั่งทะเลาะกัน
ค่ะ
มีเยอะแยะเลยแล้วก็ทัวร์มาที่วัดเยอะ
ออกมาที่นี่ด้วย
มากินข้าวอย่างเดียว มาเลี้ยงข้าวแล้วให้ธรรมะ
ค่ะ
ก็ดีอย่างสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
ถ้าคนที่เขารู้แล้วเขาเข้าใจแล้วเขาไม่ไปทัวร์บุญแล้ว
ค่ะ
เขาต้องการเอาบุญไว้ในใจของเขา
ค่ะ
ไอ้อย่างไปทัวร์บุญเนี่ยตามวัดก็ดีมีประโยชน์เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
มีประโยชน์สำหรับไปเที่ยว
ค่ะ
ไปศึกษาตามวัดแต่เสียใจด้วยคนทัวร์บุญไปหาเรื่องกับพระตามวัด
ค่ะ
ไปตำหนิติเตียนวัดโน้นบ้างวัดนี้ไม่ดี
ค่ะ